กินขนมกินขนม อะไรนะจำได้จำชื่อไม่ได้ละอะไรน่ะ It's good? Very good, right? Good? อืม ไม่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  ไม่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  จุ๊บหน่อย อืมจุ๊บหน่อยอืม อืมจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย เบ้จุ๊บหน่อย อืม ออก อืม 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 ไม่มีเอี้ย อืมยำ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  Feeling ไหมเมีย อืมยำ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  กินดัน อันนี้เลยจ้านะคะอันนี้ เราทำ หนังหมูเนาะ ก็หมูสามชั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมากินกับก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ น่ากินมากไหม ทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ ไม่ได้ใส่ที่ไหนเลยจ้าใส่ก๋วยเตี๋ยวล้วนๆจ้า อันนี้เลยนะคะจานอาหารหลักของเราวันนี้นะคะมีนี่ กะหล่ำเนาะ มีสลัด อันเย็น หอมหัวใหญ่นะต้นหอมผักชีแล้วก็อันนี้ หมูสามชั้นทอดนะทอดกรอบ ทอดกรอบๆหน่อย มาม่านะคะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแล้วก็น้ำซอสมะนาวนะคะ เดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะ โหสุดยอดมากเลยอะ ตัวผึ้งก็ชอบตัวอะไรก็ชอบเนาะดูดูดู สงสัยกลิ่นถ้าจะแรง <laughs> ได้กินกับผึ้งด้วยนะคะเน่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  สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ มากินอาหารด้วยกันนะคะ วันนี้อาหารง่ายๆนะคะ ตามสไตล์บ้านๆอย่างเรานี่แหละนะคะ ก็เรามีเนื้อนะคะ มีมาม่าเรามีเส้นก๋วยเตี๋ยว ก็ ลูกชิ้นเหลือแค่2ลูกเองเนี่ยเดี๋ยวเอาไปกินหมดเลยนะคะแล้วก็ผักสลัดนะคะ ทำวิธีแบบบ้านๆนะคะนี่
เรามีเมื่อคืนกินมาม่าไปละเมื่อวานก็กินมาม่าไปเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะวันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าแบบแห้งก่อน อันนี้ไม่มีเป็นแบบน้ำนะคะแบบแห้ง ก่อนอื่นเลยนะคะผสมก่อนนะคะ ผสมก๋วยเตี๋ยวก่อนนะจ้าพี่น้อง ลำบากลำบากเราจ้า ใครจะกินยังไงก็กินเอานะคะนี่ ตอนนี้เราจะผสมนิดนึง เทน้ำซอสเลยนะคะเสร็จจ้า ตอนนี้นะขอแบบ แห้งนะไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำ มา กินด้วยกันนะคะ เทด้วยกันนะคะ กินเปรี้ยวกินหวานกับทำเองนะคะ แบบแห้งหน่อย นี่คือรสชาติของว่าอยากได้มะนาวไหมเนาะ พอแล้วนะพอพอพอ เป็นคนไม่ค่อยเปรี้ยวอะ แต่ว่าแบบหวานเผ็ดมาก แบบน้อยแต่ตอนนี้เขาทานแล้วแต่ตู้เย็นมาหลายวันอะ มากินด้วยกันนะคะ อร่อย แบบแห้ง โอ้เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกนึกว่าไม่เผ็ดนะใส่พริกเพิ่ม พอกินหลายคำไปแล้วก็เผ็ดขึ้น <coughs> เผ็ดเผ็ด เผ็ดมาก แซ่บ
ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เผ็ดเกิน กินผักเยอะๆ ใครมาก็ไม่รู้ เดือน 9เองนะ แต่ว่า เริ่มหนาวแล้วเนาะ โทษทีนะคะ ถ้ากินไม่สุภาพ <laughs> เผ็ดมาก กินนอกบ้านนี้ยุงก็เยอะนะ แต่ว่าได้บรรยากาศมากอะ <coughs> เผ็ดมาก <coughs> ไม่ไหวละ เผ็ดเกินไป เผ็ดมาก <coughs> เรียบร้อย ดอก กลิ่นหอมหอมชอบมากนะ เพิ่งมีดอกเองเนี่ย ดอกเพิ่งออกเองเนี่ย สวยสวย มีหลายสไตล์เลยนะ หลายแบบดู ส่วนต้นนี้ก็มีดอกแล้วเหมือนกันนะ เมื่อวานเห็นดอกอยู่นะ แต่ว่า ไม่เยอะอ่ะ ปีนี้อ่ะ ดอกนิดเดียวเนี่ย นี่ ชอบแบบ ถ้าสมมติประเทศไทยเนาะ เราชอบแบบให้มันขึ้นบ้านนะคะ มันจะสวยมากดอกของมันอ่ะ เนี่ย how ไม่เหมือนกัน bring all the stuff into the house. ดอกมันจะสวยสวยนะคะ แล้วอันนี้ก็ดอกลำโพงนะคะ ออกดอกแล้วจ้า ก็ออกดอกหลายดอกแล้วนะ หลุดไปแล้วหลายดอกเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวนี้ยังไม่มีดอกนะคะ ตัวนี้ไม่มีดอก แต่ว่าขยายดีมากนะ ดอกลำโพงนะคะ Angel Trumpet นะคะ เขาเรียกว่า Angel Trumpet นะ ตอนนี้เราก็ได้ดอกแล้วเหมือนกันนะ ได้ดอกดอกเดียวเองนะคะ จริงๆอยากได้เฟื่องฟ้าด้วยอะ เฟื่องฟ้านี่ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีดอกเลยนะ ที่สหรัฐอเมริกานะ แถวที่เราอยู่เนาะ มันแบบปลูกยากมากอะ ต้นเฟื่องฟ้า มันไม่มีดอกเลยอะ ไม่รู้ยังไงนะคะ เพราะมันอากาศอาจจะไม่ร้อน ร้อนไม่เยอะนะคะ ก็เลยดอกมันก็เลยไม่ออกนะเนี่ย ก็ขึ้นยอดสวยนะ ขึ้นยอดสวยแล้วนะ แต่ไม่มีดอกอะนะ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะ แต่ไม่มีดอกเหมือนกัน <laughs> ต้นสวยสีทองด้วยนะคะ ขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาให้เรานะจ๊ะ ใครเข้ามาดูก็ขอให้มีเงินมีทองเหมือนกันนะคะ เพราะว่าดอกสวยมาก ไม่มีดอกแต่ว่าใบของมันอะสวยมาก ชอบอะชอบใบมากนะใบนี้แบบสวยๆ แต่ถ้ามีดอกด้วยจะยิ่งงามนะ ยิ่งงามยิ่งงามยิ่งยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าอันนี้ไม่มีเนาะ ยังไม่เห็นดอกเลยนะฟองฟ้านะ ส่วนนี้นะคะต้นเสาวรสเนาะ ครั้งก่อนเด็ดยอดไปนะคะแล้วก็ตอนนี้มีออกมาเป็น2ยอดนะคะ นี่ออกมา2ยอด คงไม่ได้กินหรอกนะคะมันเล็กๆนะคะ ต้นของมันยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กินเรียบร้อยเลย โอ้โหอิ่มมากนะคะ เดี๋ยวเราจะพา ทุกคนนะคะไปปลูก ผักชีเนาะ นะคะ ว่า เราจะลองไปปลูกในผักชีในกรีนเฮาส์ว่า ช่วงหน้าหนาวนี่มันจะขึ้นให้เรากินได้ปะนะคะ โอเคนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะก็อย่าลืม subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่คนไหนเนาะ แล้วก็ขอบพระคุณนะคะเพื่อนเก่าทุกๆคนเลยแล้วก็ FC ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ เผ็ดมากเลยอะ เหมือนไม่มีเสียงเลยอะ <coughs> เพราะมันเผ็ดมากเลยนะคะ ยังไงก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะโอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ